ดาวพระเกตุย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีกันนะคะวันที่ 23 มีนาคม 2566 เวลา 12:46 น.ส่งผลให้ 9 ราศีนี้ชีวิตดีเพราะมีบุญ ก่อนฟังกันนะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออ้ำธรรมธาโรด้วยนะคะเริ่มต้นลัคนาราศีแรกหรือราศีแรกเลยชาวลัคนาราศีกันหรือราศีกันนะหลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ราศีกันใครที่คิดดีพูดดีทำดีสร้างบุญสร้างกุศลมาตลอดต้องบอกเลยบุญจะทำงานทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีเพิ่มขึ้น มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะมีโอกาสที่จะมีดวงดีนะมีโชคมีลาภเข้ามาสู่ชีวิตยิ่งคุณสร้างบุญกุศลมาเยอะต้องบอกเลยบุญกุศลจะทำงานให้คุณมีโชคมีลาภ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูต้องบอกเลยถ้าเกิดว่าคุณสร้างบุญสร้างกุศลหรือทำหน้าที่ของคุณในเรื่องของหน้าที่การงานมาอย่างดีต้องบอกเลยว่า ผลจากการกระทำของคุณจะส่งผลดีทำให้คุณมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรต้องบอกเลยมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอย่างสูงสุดเลยยิ่งคุณสร้างบุญสร้างกุศลมาดีต้องบอกเลยมีโอกาสปังปุริเย่มากๆเลยนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะต้องบอกเลยช่วงนี้มีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ทำบุญกันมาคู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีมีโอกาสที่จะได้เจอในช่วงเวลานี้เนาะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภต้องบอกเลยช่วงเวลานี้มีโอกาสว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมีโอกาสที่จะ เด่นดังโดดเด่นไอเดียบรรเจิดนะความคิดสมองมาสติมาปัญญาเกิดและทำให้ชีวิตของคุณดีปังเฮงรวยต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนนะต้องบอกเลยนะบุญกุศลที่คุณสร้างมาประกอบกับบุญกุศลที่คนในครอบครัวของคุณมีจะส่งผลให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ได้ลาภก้อนโต มีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎต้องบอกเลยมีโอกาสมี connection ใหม่ๆได้เจอกับผู้คนดีๆที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ชีวิตของคุณดีปังแล้วจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสได้เดินทางนะแล้วได้ connection ดีๆที่จะส่งผลให้ชีวิตของคุณดีชีวิตคุณปังชีวิตคุณประสบความสำเร็จด้วยนะสุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะต้องบอกเลยนะบุญกุศลที่ทำมาจะทำให้คุณมีโอกาสได้ทรัพย์ได้สินได้เงินได้ทองมีรายได้นะมีความร่ำรวยได้ผลประโยชน์เข้ามาแบบรัวๆมีเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีโอกาสประสบความสำเร็จและร่ำรวยในช่วงเวลานี้ยินดีด้วยนะคะ